ช็อปเพลินเดินชิวเที่ยวสนุกสนานพบกับความยิ่งใหญ่กับตลาดคลองถมเปิดท้ายทุกวันจันทร์ย้ำทุกวันจันทร์เริ่มวันจันทร์ที่ 20 พฤษภาคม 2567 นี้ณบริเวณลานกว้างแซ่บปากเจ่อเจดีย์หัก อลังการระลานตาด้วยสินค้าคุณภาพครบวงจรไม่ว่าจะเป็นสินค้าของถมของเก่าของสะสมอุปกรณ์ประดับยนต์อุปกรณ์เครื่องเสียงอะไหล่เชียงกงสินค้าแฮนด์เมดเสื้อผ้าแฟชั่นกระเป๋ารองเท้าทั้งมือหนึ่งและมือสองสินค้าเบ็ดเตล็ดมากมายอีกหลายรายการและสารพันของกินถูกปากรสชาติถูกใจอย่าลืมพบกันทุกวันจันทร์เริ่มวันจันทร์ที่ 20 พฤษภาคม 67 นี้มาก่อนตั้งก่อนฉลองเปิดตลาดสุดระทึกใจพบกับการโชว์เครื่องเสียงรถยนต์ จองพื้นที่วันนี้ขายฟรี 3 นัดสนใจจองพื้นที่ติดต่อผู้พันไพรวันโทร 084-343-3352 084-343-3352 ตลาดคลองถมเปิดท้ายสินค้าครบวงจรพบกันทุกวันจันทร์พบกันทุกวันจันทร์ณบริเวณลานกว้างแซ่บปากเจ่อเจดีย์หักเริ่มวันจันทร์ที่ 20 พฤษภาคม 2567 นี้
โตมาแดงหุ่นปานดังมาโค โตมาแดงหุ่นปานดังมาโคว่าหูตาชอบคือคักแท้นออายบ่อยากอายตอนนอนนำคุณ